สวัสดีค่ะมากินข้าวยำค่ะ กุนเชียงนะคะ ใส่แตงกวาด้วยนะคะ ใส่หัวหอม นะคะแตงกวาหัวหอมนะคะอุ้ย เยอะมากนะคะ กินกันค่ะ บางคนก็ไม่ใส่หัวหอมนะมัน ยำกุนเชียง ใส่พริก เหมือนข้าวผัดนะ แต่นี่ก็ใช้ยำ กินกันเลยนะคะ ใส่แตงกวาก็อร่อย ใส่ผักอะไรก็ได้นะคะถ้ามีนะคะลวกๆยำกุนเชียง แตงกวานี่เราเอาไปอุ่นเพราะมันนั่นนะคะในหม้อมันก็เลยเป็นสีนี้เลยค่ะ เอาอุ่นเฉยๆอ่ะ มากินด้วยกัน ให้อร่อยเลย กินกันกินกันให้อร่อยไปเลย กินแป๊บเดียวหมดแล้ว กุนเชียงเขายำกุนเชียงนี่เป็น กุนเชียงอร่อยนะ ไม่มีมันอะไรมากนะคะ นี่ค่ะไม่มีมัน อร่อยหมดแล้ว จานนี้ ผ่านตลอด หนึ่งจานอิ่มพอดีใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจขอทุกท่านจงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ